พามาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ นี่คือเฮาเพาะข้างนอกเนาะจ้ะเพาะในกระบะ เขาสิได้รับแสงจะมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์นะจ๊ะเนาะถ้าผู้ใดอยากงอกแบบในบ้านก็จะเป็นสีแบบนี้เนาะจ้ะถ้าสิงอกอยู่นอกบ้านหรือว่าให้เขาได้รับแสงแดดก็สิเป็นสีเขียวแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปดองเนาะจ้ะเนาะไปตามไปเลยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิพามางอกต้นอ่อนทานตะวันไว้แต่กินเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาสิพามาดองเนาะจ้ะเนาะ วิธีการดองก็บ่ยุ่งยากจ้ะ ดองคือผักทั่วไปเนาะจ้ะเฮาสิใส่น้ำซาวข้าวน้ำเกลือแค่นั้นเองเนาะจ้ะ เฮาสิบ่ใส่เครื่องผสมหลายอย่างเนาะจ้ะใส่แค่นี้ก็พอเนาะจ้ะ วิธีการตอนก็บ่ยุ่งยากจ้ะผู้ใดเคยดองผัก ก็คิดว่าสิดองได้ง่ายๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะไปเฮาไปเบิ่งวิธีการดองกันเลยจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะจ้ะเนาะ ตามไปเบิ่งกันเลยค่ะ คลิปที่แล้วเฮาก็สอนงอกต้นอ่อนทานตะวันแล้วเนาะจ้ะ คลิปนี้เฮาสิสอนการดองต้นอ่อนทานตะวันไว้แต่กินเนาะจ้ะ เฮาสิดองใส่น้ำข้าวแล้วก็สิดองใส่น้ำส้มเนาะจ้ะมีสองแบบ ไปเบิ่งวิธีขั้นตอนการทำเลยจ้า ยาวประมาณ20ถึง21เซนติเมตรเนาะจ้ะเนาะ ยาวค่ะเฮาสิดองใส่น้ำเปล่าเนาะจ้ะ ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายจ้ะก็มีต้นอ่อนทานตะวัน300กรัม แล้วก็น้ำเปล่า500มิลลิลิตรเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีเกลือเนาะจ้ะ15กรัม น้ำตาลทราย40กรัม น้ำส้มสายชู40กรัมคือกันจ้ะ ถ้าผู้ใด บ่มีตาชั่งเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็น1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู3ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ เราสินำส่วนผสมทุกอย่างร่วมกันแล้วก็นำไปต้มเนาะจ้ะ ต้มร่วมกันเลยเนาะจ้ะแต่ว่ายกเว้นน้ำส้มเนาะจ้ะน้ำส้มเราสิต้ม เททีหลังเนาะจ้ะ เพราะว่าป้องกันบ่ให้เหม็นในบ้านเนาะจ้ะเนาะ เราสินำน้ำมาต้มเนาะจ้ะกับส่วนผสมทุกอย่างเนาะจ้ะ เราก็สิเติมน้ำลงไปก่อนเนาะจ้ะ ต่อจากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปจ้ะ ตามไปด้วยเกลือนะจ๊ะเนาะ น้ำส้มเราสิใส่ที่หลังเนาะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวสิเหม็นในบ้านเนาะจ้ะ กลิ่นของเขาสิแห้งในจักหน่อยเนาะจ้ะจากนั้นเราก็ต้มให้จนเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะค่อยใส่น้ำส้มเนาะ เราสินำต้นอ่อนทานตะวันใส่ในขวดโหลก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเวลาผ่านไปหนึ่งมื้อเขาก็สิยุบลงเนาะจ้ะทุกคน น้ำบ่ท่วมแต่เขายุบลงแต่ค่อยๆเอาทัพพีมากดเขาลงโอเคน้ำที่เราต้มไว้ก็เย็นแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิเทลงไปเลยเนาะจ้ะ บ่ท่วมบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิยุบลงยุบโตลงเองเนาะจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนเราก็กดลงจักหน่อยเนาะจ้ะ น้ำถึงนี่นะจ้ะแล้วก็ยุบลงจ้ะ บ่ต้องห่วงเขาสิยุบลง เพราะว่า น้ำเขาหลายเนาะจ้ะ น้ำในต้นของเขาหลายเนาะจ้ะ แล้วก็ปิดให้แน่นนะจ้ะจะกินได้ประมาณมื้อถึง2มื้อนะจ้ะถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วนะจ้ะเป็น กินได้แล้วถ้ากินบ่เบิดก็แช่ตู้เย็นสตาร์ฟไว้เนาะจ้ะเนาะ เฮาสิมาเบิ่งตัวนี้เนาะจ้ะ ตัวนี้เฮาดองไปก่อนประมาณ3ชั่วโมงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เขาก็สิยุบตัวจั่งซี้จ้ะเห็นบ่ยุบน้ำก็สิท่วมเนาะ เห็นบ่จ้ะ อันนี้ก็สิสูงแหน่จักหน่อยเพราะว่าเขามีใบเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากต้มน้ำ1 กิโลใส่ท่วมเลยก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นต้นอ่อนทานตะวันที่เฮาเพาะในดินเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ เด็ดรากแล้วก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสินำมาดองเนาะจ้ะ นี่เฮาไปสร้างแล้วได้กิโล7ขีดเนาะจ้ะเกือบ2กิโลเนาะ ก่อนอื่นเฮาสิมาโรยเกลือเม็ดเนาะจ้ะเฮาสิโรยเกลือเม็ดจัก2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะเพื่อที่จะว่าจะให้เขาอ่อนตัวเนาะจ้ะ เฮาสิมาผสมเกลือให้เขาอ่อนตัวเนาะ เขาสิดึงน้ำออกมาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะแล้วก็ทิ้งเขาไว้จักประมาณ25ถึง30นาทีเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสินำไปดองกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวว่าขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจั่งใด ขอกเกลือให้เขาลงทั่วถึงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเขาก็อ่อนตัวนะจ๊ะเห็นป่ะจ้ะเขายุบลงทางหลายเนาะจ้ะเนาะ ยุบลงเป็นครึ่งนึงเนาะจ้ะเขาก็จะมีน้ำ ออกมานำเนาะจ้ะ นี่จ้ะเห็นป่ะจ้ะ เขายุบหมดแล้วเนาะเห็นบ่ เขาสิอ่อนตัวลงเนาะเพราะว่าผักถือเกลือเนาะต่อจากนั้นเราสิเอาน้ำไปล้างเนาะจ้ะเดี๋ยวมันสิเข้มเกินเนาะแล้วเราสินำไปล้างน้ำเปล่าเนาะจ้ะ จักสองน้ำนะจ้ะทุกคน เห็นป่ะจ้ะนิ่มๆเห็นป่ะ นิ่มๆเขาสิบ่กรอบบ่หักเนาะจ้ะเขาจะยังสิเป็นต้นสวยๆอยู่เนาะจ้ะ ต้นสีเขียวนี่เขาสินำไปดองกับน้ำข้าวเนาะจ้ะคือจังเขาดองผักทั่วไปละจ้ะ เดี๋ยวจะไปล้างจักสองน้ำเนาะจ้ะทุกคน เห็นป่ะจ้ะไปล้างน้ำเกลือออกเนาะแล้วค่อยนำไปดองเนาะ ล้างน้ำเปล่าจักสองน้ำนะจ๊ะ ซีมเบิ่งก่อนพี่น้องเข้มบ่ในต้น สิล้างจักสองน้ำนะจ๊ะทุกคน น้ำที่สองเขาสิบีบออกอีกเนาะจ้ะเพราะว่า แล้วก็สิเข้มเกินเนาะ นี่เป็นน้ำสองเนาะจ้ะ แล้วสิเอาข้าวเหนียวมา แช่เอาน้ำข้าวเนาะจ้ะเนาะเอาน้ำซาวข้าวเนาะสิเป็นน้ำซาวข้าวข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้เนาะจ้ะ น้ำแรกเขาสิล้างทิ้งก่อนเนาะจ้ะล้างเศษฝุ่นออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจังสิเอาน้ำที่สองเนาะจ้ะทุกคน เขาสิใส่อยู่ประมาณครึ่งลิตรก็พอเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ คราวนี้เราก็สิมาไว้ท่าหนึ่งเนาะจ้ะเราสิใส่เกลือเม็ดเนาะจ้ะใส่เกลือเม็ดจักประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอเนาะจ้ะเราซิมเบิ่งว่าต้นอ่อนทานตะวันเราที่เราแช่น้ำเกลือไว้แล้วเข้มหรือบ่เข้มหรือว่าเข้มน้อยเข้มหลายเนาะจ้ะเราก็สิกะประมาณเอาตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ แต่เราสิใส่น้ำซาวข้าว เอาพอเข้มไอ้มอยเนาะจ้ะซิมแล้ว แค่นี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็สินำผักของเราลงในกระปุกเนาะจ้ะ เราปล่อยไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วเนาะจ้ะ ลงให้ทั่วเนาะจ้ะเนาะ ถ้าสิเอาแบบอ่อนๆแบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะเอามาดอง อันนี้เฮาเพาะใน หม้อซึ้งเนาะจ้ะ อันนี้เฮาเพาะในดินเนาะในกระบะในดิน ต่อจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำซาวข้าวเนาะจ้ะเฮาก็สิเติมลงไปเนาะจ้ะ รอให้เขาขึ้นก่อนเนาะปิดฝาเนาะ เฮากันฝาสนิมจากฝาหรือว่าฝาสิเกิดสนิมนะจ๊ะ เฮาก็ต้องเอาถุงพลาสติกมารองก่อนนะจ๊ะ สิมีความดันเนาะจ้ะเฮาก็สิมาเปิดมาคลายความดันออกเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีฟองมีความดันออกมาเฮาก็มาเปิดค่อยเปิดให้เขาเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ถุงแล้วก็ปิดฝาจ้ะ เดี๋ยวสองมื้อมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า เขาสิมีรสเปรี้ยวบ่ ดองใส่น้ำซาวข้าว ยังบ่เปรี้ยวหลายเนาะ เปรี้ยวนิดๆนะจ๊ะ เหมาะกินกับน้ำพริกนะจ๊ะเนี่ย โอเคอยู่กินกับน้ำพริกเนาะ ตัวนี้ รออีกมื้อนึงจังสิเปรี้ยวเนาะ มันสิรสชาติบ่ดีส่ำผักกาดเขียวดอกมันสิ แต่กินได้เนาะจ้ะ ถือว่าผ่านอยู่ แต่ว่าตัวนี้เราเคยดองกินประจำเนาะจ้ะ เราสิซิมให้เบิ่งอีก เพราะว่าเราเฮ็ดแล้วก็บ่เคยเฮ็ดคลิปจักเทื่อเนาะจ้ะ บ่เคยลงคลิป ถ้าเรารู้ว่าเฮ็ดดีเฮ็ดแซ่บแล้ว เราก็อยากลงแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ให้ลองชิม กรอบ แซ่บคือเก่าจ้ะ ตัวนี้จะแก้เลี่ยน คล้ายๆพวกขิงดอง ถั่วงอกดอง ตัวนี้เขาดองกินประจำนะจ๊ะ แต่ถ้าอยากให้ดีก็บ่ต้องให้ต้นเขายาว บ่ต้องให้ต้นเขายาวขนาดนี้ก็ได้นะจ๊ะเนาะ เอาแบบ ต้นสั้นกว่านี้ก็ได้ประมาณจัก 3-4 มื้อดองได้แล้วจ้ะ ตัวนี้กินง่ายจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะทุกคน ขอบคุณหลายๆค่ะที่แวะมาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิกลับไปเยี่ยมไปยามกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า